ผมถือให้มันเป็นไมค์ไวเลสสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เลยฮะ ที่ใช้งานง่าย มีของมาให้ใช้อย่างครบครัน สัมภาษณ์หรือจะรีวิวสินค้าแบบนี้ แบบที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้ ก็เหมาะมากๆ โอ้โห มันไกลมากๆครับ ผมคงไม่เดินไปไกลไปมากกว่านี้แล้วนะครับผม เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยก็คงไม่ไกลถึงขนาดนี้นะ ใครที่กำลังมองหาไมค์ไวเลสไร้สายที่ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนและกล้อง DSLR งบกลางๆ วันนี้ผมมีเจ้าสองตัวนี้มานำเสนอครับ ไมค์ไวเลส SYNCO G1A1 และ SYNCO G1A2 ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยสเปคก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ตัว A1 เนี่ยจะเป็นแบบ หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง ส่วนตัว A ทู เนี่ยจะเป็น หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่ง หรือ สอง พิธีกรนั่นเองครับ และวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า สอง ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เป็นไมค์ที่มีน้ำหนักเบาใช้งานง่าย สิ่งที่มีมาให้ทั้งหมดก็จะอยู่ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวเท่านั้น พกพาง่ายใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือที่มีสายแปลงมาให้เรียบร้อย หรือจะใช้กับกล้อง DSLR ก็ทำได้เช่นกัน เพียงนำตัวรับสัญญาณหรือ receiver ไปติดเข้ากับอุปกรณ์นั้นๆ ส่วนตัวส่งสัญญาณหรือตัวไมค์จะเป็นไมค์แบบ built-in มาให้ในตัว และยังไม่พอยังแถมไมค์ลาวาเลียหรือไมค์หนีบปกเสื้อมาให้ในกล่อง ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม ตัวรับสัญญาณจะมีช่องเสียบหูฟังมาไว้ให้เราฟังเสียงแบบเรียลไทม์ได้ด้วยครับ และยังปรับ volume ดังเบา การรับเสียงของไมค์ทั้งสองตัวได้อีกด้วย ไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับจะรับย่านคลื่นสัญญาณที่ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ทำให้การรับส่งสัญญาณของเขานั้นตามสเปคข้างกล่องเนี่ยที่เขาเขียนไว้ว่าเราสามารถถ่ายได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตร โอ้โห นี่ให้มาเกินความจำเป็นการใช้งานจริงๆด้วยนะครับ เรามาเริ่ม unbox กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ระหว่างเจ้าตัว G1A1 กับตัว G1A2 อันนี้เป็น หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง ส่วนตัว A ทู เนี่ยจะเป็นแบบ หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่งนะครับ อ่ะผมขอเริ่มจากตัว A1 ก่อนแล้วกันนะครับผม เปิดกล่องมาปุ๊บเนี่ย อ่า เราก็จะเจอเจ้าตัวไมค์สองตัวนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้แกะกล่องไปแล้วนะ กล่องเดิมๆเนี่ยก็จะมีถุงใส่สายอะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยนะครับผม แต่อันนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงอ่า เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอกับเจ้าตัว receiver แล้วก็ตัว transmitter นะครับผม แต่ก่อนจะไปที่ตัวไมค์สองตัวเนี่ยผมขอเริ่มที่พวกสายต่างๆก่อนนะครับผม อันดับแรกที่มีมาให้ในกล่องก็จะมีสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผม ซึ่งเป็นสาย Y นะ อ่า เป็นสาย Y แบบนี้สามารถชาร์จพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน อ่า เป็นหัวสีม่วงๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม อ่า น่ารักดีแปลกๆไป อันดับต่อไปก็จะเป็นสาย TRS นะครับผม อันนี้เนี่ยเอาไว้ต่อเข้ากับกล้อง mirrorless หรือว่ากล้อง DSLR สายต่อไปก็จะเป็นสาย TRRS นะครับผม ก็คือ สอง ขีดไป สาม ขีด สาม ขีดเนี่ยเอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือ แต่มือถือยุคใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้แล้วนะครับผม ท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องหาสายแบบ โอ ที จี นะครับผม อย่างเช่น iPhone เนี่ยก็จะเป็นหัวแบบ Lightning to โอ ที จี อันนี้คุณผู้ชมต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ แต่สำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนแบบแจ็ค สามจุดห้า แบบนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แน่นอนครับเขาแถมสายไมค์ลาวาเลียแยกมาแบบนี้ให้ด้วย มันทำให้เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับผม มาพร้อมกับคลิปหนีบแล้วก็ฟองน้ำกันลมแบบนี้เลย ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นขนแมวเอาไว้กันลมแบบนี้นะฮะ อ่า รู้สึกมันนุ่มนิ่มมากเลย แล้วก็มี หัวให้เสียบไว้กับบนหัวไมค์ตรงนี้เอาไว้ใช้ในตอนที่ลมแรงๆนะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะ test ตัวนี้ด้วยต่อมายังไม่หมดครับเขายังแถมเข็มจิ้มเอาไว้จิ้ม reset สัญญาณชนสัญญาณอะไรเงี้ยเราสามารถจิ้มเพื่อ reset คืนค่าโรงงานไปแล้วมันจะ pair สัญญาณกันใหม่จนเจอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวไมค์กันบ้างนะครับผมเริ่มจากตัว receiver ของตัว เอ วัน ก่อนนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบปุ่มเปิดปิดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งส่วนอีกด้านนึงเนี่ยก็จะมีรูที่มีไว้สำหรับเอาไว้ reset นะฮะซึ่งเขาแถมเข็มจิ้มมาให้เรียบร้อยแล้วถัดมาด้านล่างเป็นการปุ่มปรับระดับการรับเสียงนะครับผมเราสามารถปรับระดับเสียงการรับเสียงได้สี่ระดับนะครับผมระดับที่หนึ่งก็เบามากระดับที่สองก็ดังขึ้นมาหน่อยระดับที่สามก็อยู่ในระดับปกติส่วนระดับที่สี่ก็จะอัดเสียงแบบดังมากๆนะบางคนพูดเบาไงเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งส่วนปุ่มด้านล่างก็เอาไว้ pair สัญญาณครับถัดมาด้านบนก็จะมีรูเอานะครับเอาไว้เอาเข้ากล้องหรือว่าเอาเข้าโทรศัพท์นะเขายังให้ช่องเสียบหูฟังเอาไว้มอนิเตอร์แบบ real time ได้ด้วยนะฮะอันนี้เลย real time จริงนะผมได้ทดลองแล้วนะครับแทบจะไม่มี delay เลยนะตัวนี้เนี่ยส่วนด้านบนก็จะมีแค่ไฟบอกสถานะนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบที่หนีบตรงนี้เราสามารถเอาไปเสียบไว้บน hot shoe ของกล้องหรือจะเสียบแบบขาจับของโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับต่อไปเรามาดูที่ตัว transmitter หรือตัวไมค์กันบ้างนะครับผมอ่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวไมค์ซึ่งเป็นไมค์ built in มาให้เลยนะฮะคุณไม่ต้องเสียบสายลาวาเลียที่เขาแถมมาให้ก็ได้บางบางคนแบบอยากเอาสะดวกก็สามารถใช้ไมค์ในตัวของมันได้เลยหรือจะใช้ไมค์แบบหนีบปกเสื้ออย่างนี้เสียบเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ใช้ไมค์ลาวาเลียหรือไมค์หนีบปกเสื้อเนี่ยได้เลยด้านข้างก็จะมีปุ่มเปิดปิดครับ แล้วก็มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C อันนี้เอาไว้ต่อไมค์เพิ่มส่วนอีกด้านนึงเนี่ยแน่นอนว่ามีช่องเอาไว้ reset ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี filter low cut อันต่อมาเนี่ยก็เป็นปุ่ม pair สัญญาณนะครับผมแล้วก็มีที่หนีบแบบตัว receiver เช่นกันพร้อมกับไฟบอกสถานะด้านหน้าอย่างนี้อ่ะเจ้าตัว เอ วัน มีแค่นี้ครับเอาละครับเรามาดูเจ้าตัว เอ ทู กันบ้างว่าเขามีอะไรมาให้บ้างจะมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมเอ่ยอ่าเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอเจ้า receiver และ transmitter สองตัวนะครับผมก็คือหนึ่งตัวรับแล้วก็สองตัวส่งสองไมค์นั่นเองดูซิว่าเขาให้สายอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่ะเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ที่เป็นแบบมีมาให้ถึงสามสายด้วยกันทำให้เราสามารถชาร์จทั้งสามตัวเนี่ยได้พร้อมๆกันเลยนะครับผมแน่นอนครับแถมสาย ที อาร์ อาร์ เอส มาให้ด้วยนะฮะเอาไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับผมสองขีดไปสามขีดสาย ที อาร์ เอส ครับเอาไว้ต่อเข้ากับกล้องหรือกล้อง mirrorless เป็นพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า ขนแมวกันลมที่ให้มาถึงสองตัวด้วยกันโอ้นุ่มนิ่มมากเลยต่อไปก็จะเป็นไมค์ลาวาเลียที่เขาให้มาถึงสองอันด้วยกันนะครับผมสามารถหนีบปกเสื้อแล้วก็มีฟองน้ำแถมมาให้อย่างนี้เรียบร้อยเลยสำหรับคนที่ไม่อยากใช้ไมค์ built-in นะต่อมายังไม่หมดครับเขายังแถมเข็มจิ้มเอาไว้จิ้ม reset ส่วนเจ้าตัวไมค์ทั้งสองตัวเนี่ยก็หน้าตาเหมือนกับเจ้าตัว เอ วัน เลยนะครับผมสิ่งที่แตกต่างจากเจ้าตัว เอ วัน เนี่ยก็คือตัว receiver ตัวนี้นะครับผมที่ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะมี เอ็ม เอส นั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกบันทึกเสียงไม่ว่าจะบันทึกเสียงแบบสเตอริโอหรือจะบันทึกเสียงแบบ mono ซึ่งอันนี้เนี่ยผมทำการ test ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายคลิปในกล่องก็มีแค่นี้ครับเรียกได้ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยให้มาอย่างครบครันพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วครับผม แบตเตอรี่การใช้งาน แบตเตอรี่การใช้งานเนี่ยสามารถชาร์จพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยใช้เวลาชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ สอง ชั่วโมงครับ ส่วนเวลาการใช้งานตัวส่งสัญญาณหรือตัวไมค์ใช้งานได้ยาวนานถึง สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที และตัวรับสัญญาณหรือ receiver สามารถ standby ได้ที่ เจ็ด ชั่วโมง สิบ นาที เรียกได้ว่าชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้งานยาวๆได้ทั้งวันเลยครับ ซึ่งสามารถนำไปเสียบชาร์จกับหัวอะแดปเตอร์เสียบเข้ากับไฟบ้าน หรือจะชาร์จผ่าน power bank แบบนี้ก็ทำได้เลยครับ ต่อไปเราจะไปทดลองทดสอบเสียงไมค์ในสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์เสียงจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ไปชมกันครับ นี่คือการทดสอบเสียงแบบในห้องระหว่างใช้กับไม่ใช้ไมค์ SYNCO เสียงที่ได้ยินเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือการใช้งานกับกล้อง mirrorless ที่ผมกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผม เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงจากไมค์ SYNCO ตัวนี้เลยนะครับผมที่ผมถืออยู่ตอนนี้อ่าเดี๋ยวผมลองเกาหัวไมค์ อ่าได้ยินใช่ไหมครับผมฮัลโหล test สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นยังไงบ้างครับเสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมรู้สึกว่าไมค์ลาวาเลียที่มันแถมมาให้เนี่ยจะมีเนื้อมีน้ำหนักกว่าตัวไมค์ built-in ของมันนะครับผมแต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมนะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ลมแรงมากๆเลยนะครับผมโอ้โหพัดลมเนี่ยของเขาดีจริงๆเบอร์สามเนี่ยโอ้โหแรงเสียงลมแรงมากขนาดนี้เลยนะครับผมโอ้ยจะถ่ายไหวไหมเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันลมแรงเกินไปแล้วอย่างนี้มันจะฟังเสียงรู้เรื่องไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ที่กันลมกันเลยดีกว่าครับอ่านี่ไงลมแรงดีนักเหลือใส่เข้าไปโชะ เป็นไงเสียงต่างมากไหมครับผม เงียบกว่าเมื่อกี้ไหมครับผมอ่าทีนี้เนี่ยไอตัวกันลมที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็ใช้ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไงครับเสียงแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนระหว่างในสถานการณ์ที่มีลมแรงแบบนี้เนี่ยเจ้า windscreen ตัวนี้เนี่ยช่วยคุณได้ครับผมโอ้ยปิดพัดลมเถอะหนาว นี่คือการทดสอบเสียงเปรียบเทียบของไมค์ SYNCO ริมถนน ระหว่างใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์เสียงที่ได้เป็นอย่างไรบ้างครับ แตกต่างกันบ้างไหมลองฟังเสียงคุณภาพเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่คือการทดสอบเสียงเปรียบเทียบของไมค์ SYNCO ริมถนน ระหว่างใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์เสียงที่ได้เป็นอย่างไรบ้างครับ แตกต่างกันมากไหมลองฟังเสียงคุณภาพเปรียบเทียบกันดูนะครับ และนี่คือการจำลองทดสอบเสียงไมค์ไวเลส SYNCO แบบสองคนสองพิธีกรนะครับอ่าเราจะสามารถนั่งสัมภาษณ์นั่งคุยอย่างนี้ได้เลย
ครับผม
ใช่ไหมครับโอโอเคตอนนี้สตาร์ทใช้ไมค์อะไรอยู่ครับ
อ๋อใช้ไมค์ SYNCO ครับผม
โอ้แบบหนีบปกเสื้อ
นี่ปกเสื้อครับผมมันเท่จริงๆเลยครับ
อ่า โอ้ซึ่งของผมเนี่ยเป็นขนแมวนะ
โอ้
จะสามารถอ่าหนีบปกเสื้อไว้อย่างนี้หรือจะถือสัมภาษณ์อะไรใครอย่างนี้ด้วย
อ่ะ โอ้ขอจับได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับ
โอ
โอ้นิ่มมากเลยนะ
้นิ่มจริงๆครับผม
วันก่อนเล่นแอป TikTok เป็นไงบ้าง
ครับ โอ้ย
มีเอฟเฟกต์ตัวนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้ก่อนมันก่อนอย่างอย่างอย่างนั้นแหละ
ได้ได้ได้
ได้ก่อน
เสียงมันจะเปลี่ยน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 นิดหน่อยหน่อย
เป็นเป็นอยู่เอโบน้อยๆ
โอเคตอนนี้โอเคตอนนี้เสียงผมอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับผม
เฮ้ย อ่ะ
อ่า
เสียงผมอยู่ขวาใช่ไหม
อ่าอยู่ขวาเอ้อเราก็สามารถอ่าคุยกันคนละฝั่งก็เรียกคุยกันคนละฝั่ง
โอ นี่
อ่ะและนี่ก็คือข้อดีของการใช้ไมค์ SYNCO แบบสองคนสองพิธีกรและก็สามารถเลือกปรับ channel แยกซ้ายขวา
อ๋อเป็นโมโน
แบบนี้ มันจะสะดวกเวลาเราเอาไปตัดต่อเราสามารถแยกแยกเสียงกันได้ซ้ายขวาเลยอ่าใช่วันก่อนครับ
อืม ครับ
วันนี้หลวม
อ๋อ
เออผ่านๆไหมครับ
พาม SYNCO
ไมค์ไวเลสที่ตอบโจทย์คุณภาพคุณ
ใช้งานง่าย
พกพาสะดวก
ซื้อสิครับ
และนี่คือการทดสอบความใกล้ความไกลของสัญญาณเมื่อใช้ไมค์ไวเลสคู่กับกล้อง mirrorless เราจะมาดูกันว่าไมค์ตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลขนาดไหน สเปคข้างกล่องเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆดูว่าสัญญาณจะหลุดตอนไหน ตอนนี้ตากล้องใส่หูฟังมอนิเตอร์นะ ไมค์ตัวนี้เนี่ยเขามีช่องเสียบหูฟังมาให้ ตากล้องมอนิเตอร์อยู่ตลอดเมื่อสัญญาณเริ่มขาดหรืออะไร เดี๋ยวยกมือบอกผมเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเดินไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ามีรถมาด้วย แต่ต้องระวังนิดนึง ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือการทดสอบความใกล้ความไกลของสัญญาณไมค์ไวเลส SYNCO จี วัน ตัวนี้นะครับผม ที่ มันจะมีรุ่น จี วัน เอ วัน แล้วก็มีรุ่น เอ ทู ซึ่งเป็น หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเรื่องความใกล้ความไกลของสัญญาณอ่าผมจะเดินไปเรื่อยๆ เคลมไว้ที่ ห้าสิบ เมตร ในชีวิตจริงมีใครถ่ายถึง ห้าสิบ เมตรบ้างครับผมเนี่ย <laughs> แต่ผมจะมา test ให้ดูนะฮะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผม นี่ เดินไปเรื่อยๆฮะ เดินไปเรื่อยๆเลย วันนี้อากาศดีมากนะครับผม ลอง test ไปเรื่อยๆครับผม เสียงยังดีอยู่ไหมครับผมตากล้อง ยังดีอยู่นะฮะ โอ้โห ไม่มีขาดไม่มีสะดุดเลยใช่ไหมครับ อือหือ เกินความจำเป็นมากต่อการถ่ายทำนะฮะ ไม่รู้จะว่าจะถ่ายในสถานการณ์อะไรได้บ้างนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮัลโหล test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังได้ยินเสียงอยู่ไหมฮะ ยังได้ยิน เดี๋ยวผมลองหันหลังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะผม เดี๋ยวผมลองเกาหัวไมค์ดูตอนนี้นะ อ่า ยังได้ยินใช่ไหมครับผม ยังได้ยินชัดเจนนะ เดี๋ยวผมลองโบกมือ <laughs> ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมฮะ โอ้โห มันไกลมากๆครับ ผมคงไม่เดินไปไกลไปมากกว่านี้แล้วนะครับผม เวลาเราใช้งานจริงเนี่ย ก็คงไม่ไกลถึงขนาดนี้นะ อ่า ตอนนี้เจ้าถิ่นเริ่มเห่าผมแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผม กลับไปที่กล้องก่อนนะครับผม เรียกได้ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยรับสัญญาณได้ไกลมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือการ test ความใกล้ความไกลของสัญญาณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าไมค์ไวเลส SYNCO ตัวนี้ เรียกได้ว่าคุณภาพเนี่ยคุ้มกับราคาและสิ่งที่ได้มามากเลยครับ ผมถือให้มันเป็นไมค์ไวเลสสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เลยฮะ ที่ใช้งานง่ายมีของมาให้ใช้อย่างครบครัน ตอบโจทย์คนทำคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ vlog สัมภาษณ์หรือจะรีวิวสินค้าแบบนี้ แบบที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้ ก็เหมาะมากๆ มันเป็นไมค์ที่ซื้อครบและจบในทีเดียวนะครับผม เพราะว่ามันมีไมค์ลาวาเลียที่เป็นไมค์สายแถมมาให้เลย ซึ่งบางแบรนด์เนี่ยผมแอบบอกเลยนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้แถมมาให้นะ แต่ราคานี้เนี่ย SYNCO เนี่ยเขาแถมมาให้ คือเขาลดความยุ่งยาก โดยการที่เอาทุกอย่างที่คิดว่าเราจะน่าจะได้ใช้เนี่ยแถมมาให้ในกล่องทั้งสองรุ่นนะครับ ว้าว สุดยอดใจดีมากๆ คือซื้อทีเดียวเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วสำหรับราคาของไมค์ยี่ห้อ SYNCO ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ สอง ราคาแบบ หนึ่ง ตัวรับ หนึ่ง ตัวส่ง หรือ หนึ่ง กล้อง หนึ่ง พิธีกร ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ส่วนตัว จี วัน A ทู หรือแบบ หนึ่ง กล้อง สอง พิธีกร ราคาจะอยู่ที่ หก พันเจ็ดร้อย บาท เรียกได้ว่าราคาเนี่ยเป็นราคากลางๆ และก็คุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่เขาให้มานะครับ หากท่านใดสนใจ ไมค์ไวเลส ตัวนี้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ